ตอนนี้ก็ทำการ ถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาแข่งแล้วภูมิ อะไรเนาะ ฮัลโหล อะไร อะไร พอร์ตไหน ว่าไง อะไร หักอะไรล่ะ เงินอะไร เอาอันนั้นก็โอนเข้าไปที่เราขาด ก็ขาดแค่นั้นก็โอนเข้าไปทีละ แล้วเงินจากของ มันก็หักอย่างนั้นแหละ เอาไม่เป็นไรหรอก ก็เติมเข้าไปรีบเติมเข้าไป ก็อยู่ในช่วงท้ายๆแล้วนะครับเนี่ย ก็รีบทำดิ เก็บเร็วๆ ตอนนี้กำลังเก็บเชือกครับ เอาละครับมาชมเกมการแข่งขันนะครับตอนนี้ก็ทีม ใกล้จะ เสร็จทุกทีมแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 14:40 น.ครับ สัญญาณนกหวีดเริ่มน้องน้ำเป็นคนที่หนึ่ง น้ำเป็นคนที่หนึ่งเลยทีนี้ ดูน้องน้ำครับลีลาการเดิน สวยมากครับสวยมากโอเคว่างมาชมการโยนบอล โยนบอลน้องน้ำจะเป็นยังไงครับ ลูกแรกเข้าไปแล้ว ลูกที่สอง เข้าไปอีกแล้วน้องน้ำสู้สู้ เข้าไปทั้งสามลูกโอ้โหน้องน้ำสุดยอดมากครับแม่ น้องน้ำสุดยอดมากครับทำได้ดีมาก ต้องเลี้ยงเนื้อย่างแล้ว เข้าสามลูก ต้องขีดนู่นต้องขีดแดงลูกขีดแดงแดงนั่นต้องแดงแดงแดง มัดตรงแดงโอเค ใจเย็นลูก โอเค ถูกแล้ว แน่นๆ โอเค ไปต่อครับ โอ้คนแรกนี่3 ลูก2 ลูก2 ลูกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่ช้าตอนผูกเงื่อนครับ เดินไม่ตกเลยนะครับเดินไม่ตกเลย โอเคคนที่สองต่อไปครับ น้องปีใหม่ครับ อันนี้เร็วมากเลยครับนี่ โอ้โห นี่ โยนเข้าไหม โอ้โหแม่นมากครับ แชมป์เก่า เอาละพลาดแล้ว น้องปีใหม่เก่งมากครับ ปีใหม่เก่งมากครับโอ้โหตกไป ดูน้องปีใหม่ครับปีใหม่เลย เส้นก่อนดิ เดินมาเลย ยังไง
ห้ามบอก
ไม่ได้บอก
ห้ามบอก
เอาถ่ายพูดกับกล้องเลยเนี่ย
อย่า ห้ามบอก
มายืนอยู่หัน บอกนี่บอกไม่ได้บอก บอกกับคุณครูเลย <laughs> โอ้ยไม่เข้าสักลูกเลย นี่คน ทีมนั้นเร็วมากครับเร็วมากเลยทีมนั้นก็เร็ว นี่ก็เร็วนะครับ ทีมที่สองนี่เร็วครับ ดูกัน นี่เห็นไหม เร็วมาก หน่อย โอ้โห ฮะ นี่แม่นมากครับนะครับ โอ้โห เขาทำแบบใจเย็นสุดๆครับ หน่อยครับ ดู ตกไปแล้ว3ถ้าตกอีกจะไม่เหลือสักคะแนน ดูรอเสร็จ 4 แล้ว 4 แล้ว 3 ลูกครับฮอต3ลูกเลยนะครับมาดูทีมโตเตียงตัวเต็ง โอ้โห ตอนนี้6ลูกแล้วนะครับ ตอนนี้เงื่อนที่4ครับผูกด้วยเงื่อนขัดสมาธิครับ ต้องผูกให้แน่นครับถึงจะ ไม่หลุดครับเพราะว่าเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ น้องกุมภาครับจะทำได้ไหมไม่รู้นะครับ พอดอย่าตกอีกนะ ใจเย็นครับเดินใจเย็นเหลือ2คนครับ ไม่ตกครับ ไม่ตกครับ กุมภาครับ กุมภาครับ กุมภาพันธ์ ดูการเดินของเขา ดูการเดินของเขานะครับเขาเดินนิ่งครับ หัวจะไม่แกว่ง หัวจะไม่แกว่งครับ ไม่ตกเลยนะครับเดินมาไม่ตกเลยโอเคครับ ต่อไปมาลุ้นว่า จะโยนเข้าไหม เข้าไป1ลูกของกุมภา ทำได้ดีมาก เกือบนะครับ เข้า2ลูกครับกุมภาเข้า2ลูกครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ ต่อไปกุมภา จะผูกด้วยเงื่อนขัดสมาธิ ขัดสมาธินะครับ ลุ้นกันนะครับว่าน้องกุมภานี้จะ ทำผูกเงื่อนนี้ได้ไหม ตัวเต็งนี้ครับเข้าเยอะมากเลยครับลูกบอลครับ นี่ คนสุดท้าย ไม่เข้าครับ มาดู ต้องแน่นครับ ต้องมั่นใจว่าแน่นนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้อย่าหลุดก็แล้วกัน ตอนนี้กุมภา ต้องลุ้นครับว่ากุมภาจะทำได้ไหม ต้องลุ้นเต็มที่ครับ ได้ครับแต่ว่าไม่อยู่ ผูกเงื่อนไม่ค่อยเป็นครับ ตอนนี้ต้องลุ้นครับ ลุ้นน้องกุมภาครับ แต่เดินนิ่งเลยครับแต่การผูกไก่ ใช้เวลานานมาก แต่เดินนี่ไม่ตกเลยครับ ก็ อย่างเดียวคือเงื่อนครับที่คนสุดท้ายครับ หัวหน้าครับ เฟรม น้ำตกเลย15 นาฬิกาแล้ว
ขณะนี้เวลา 14:55 นาที Now 14:55. หมดเวลาเรียนคาบที่ห้า This is the end of the fifth period.
เอาละถอยถอยเลย โอ้ย ละหมอข้อละ ใช้เวลามากเลยทีเดียว 10 10.9